ตีท้ายครัว
ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย
ชุดเครื่องนอนโตโต้
คุณแอนนั่งดูคุณแอนออกกำลังกายทุกเช้าเหมือนคนซาดิสเหมือนกันเนาะแม้กระทั่งช่วงโควิดนี่คุณก็ยังออกกำลังกายแบบว่าเหมือนหนักมากอ่ะคุณออกกำลังกายหนักเท่าธีรเดชไหม
หนักกว่าครับ
ไม่ได้หรอก
โอ้ย
ผมถามว่าคุณนายแอนหนักกว่าหลังๆ
ไม่เพราะของ
แอนหนักกว่าเยอะเลยอ่ะ
ของผมอ่ะมันเป็นเหมือนมันไม่ใช่การออกกำลังอย่างของผมมาออกไปเล่นแต่ของเขาอ่ะคือออกกำลังที่เป็นท่าออกกำลังใช่คนละแบบกันเลย
แต่มาถามเรื่องออกกำลังกายเลยมันมันน่าเบื่อสำหรับคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่อยาก
มันไม่ได้น่าเบื่อมันเหมือนแบบว่า
แต่มันเป็นแรงบันดาลใจจริงคุณแอน
รู้สึกว่าแอนทองประสมซาดิสขึ้นอ่ะเหมือนคุณทำอะไรที่มันหนักเกินมนุษย์มนา
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเราเจอกันเรื่องหน้าเนี่ยผมอาจจะโดนหนักกว่าเดิมเพราะว่าเขาซาดิสขึ้นใช่ไหม
ใช่
ไม่แต่เราอะว่าคุณแอนเขาเป็นคนจริงจังเราเลยไม่แปลกที่เขาออกกำลังแบบนี้คือเขาจริงจังไง
มันเหมือนแบบว่าเราแบบพอเจอท่าใหม่ๆเราก็อยากทำให้ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
คุณคิดดูดิว่าลูกชายของคุณเคนตอนนี้โตเป็นหนุ่มหมดแล้วอะแล้วขอบอกไอ้คนโตนี่คือหล่อแบบละมุนมาก
ๆหล่อกว่าพ่ออีก
จริงหล่อกว่าพ่อจริงๆคนโตหล่อกว่าพ่อจริงๆ
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยได้ไหม
น้องคุณน่ะเหรอครับ
เออน้องคุณ
ทั้งน้องคุณน้องจุนน้องจุนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ทักทายทักทายทุกคน
โอ้เนี่ยดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนโต
สวัสดี
สวัสดีครับ
คนโตนะเป็นเคนธีรเดชแล้วอ่ะ
พ่อหาซื้อเสื้อลายเดียวกับคุณพ่อใช่ไหมเนี่ย
ดูดิ
อ่าโอเค
คนไหนคนไหนมีแววเป็นดาราบ้างอ่ะคุณเคน
ไม่รู้เลยครับคือผมไม่เคยไม่ได้สนใจก็ก็เลี้ยงเขาต้องถามเขาอ่ะ
ใครชอบไหมคะ
ชอบอะไรแล้วคุณชอบอะไรตอนนี้น้องคุณชอบทำอะไรครับ
ชอบวาดรูปบ้างแล้วก็เล่นเกมอะไรเงี้ยเขียนโปรแกรม
คุณทำอะไร
คะ
คุณชอบทำอะไรชอบไง
ชอบเอ่อเล่นบาส
ก็เลยไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครใครแบบว่าจะมาทางนี้อะไรเงี้ยผมไม่รู้เลยครับ
พ่อกับแม่ใครดุกว่ากัน
แม่ดุเรื่องจุกจิกกว่าครับ
พ่อจะดุ
ยังไงอ่ะ
สมมติหาของนะครับแม่หน่อยใช้ให้หาของก็หาไม่เจอแม่หน่อยก็จะเริ่มดุแล้ว
อ๋อเขาเรียกบ่นอย่างเงี้ยแม่แม่ทุกคน
ผู้หญิงไงผู้หญิงไงก็จะเป็นแบบว่าอ่า
คุณแอนแล้วคุณเห็นเขามีลูกอย่างเงี้ยคุณหวังอยากจะมีลูกกับเขาบ้างไหมรักเด็กไหม
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่อยากมีแล้วหรอคุณแอน
เอาอยากอยากแต่ว่ามันไม่ทันแล้วไงแอนแอนเลื่อยเปื่อยไปหน่อยก็เลยไม่ทันละคืออาจจะยังพอลุ้นแต่ไม่อยากลุ้นแล้วไงไม่ไม่หมายถึงไม่อยากไปไปเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งงานก่อนไหม
ก็ใช่
บ้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องก็ได้
ไปนะไปนะสวัสดีครับก่อนไปสวัสดีครับ
สวัสดีน้องคุณกับพื้นน้องจุน
สวัสดีครับคุณจุน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากเห็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ไม่ทันแล้วเพราะว่าพอเหมือนกับคนที่สองผ่าคลอดไงผ่าคลอดปุ๊บก็เลยคุณหมอก็ถามว่าอยากพอหรือยังคุณหมอก็เลยทำหมันให้คุณหน่อยไปเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ทำหมันป่านนี้มีเป็นสิบคนแล้วอะป่านนี้มีเป็นสิบคนแล้วอะเห็นว่า
ขยันจังเลยพ่อ
โอ้โห
เรานี่มันจริงๆเลยนะ โอ้ย
สุด
เคนในฐานะที่แบบเคนเจอแอนมานานเนี่ยแอนเขามีด้านมืดอะไรแบบที่ที่แสดงให้เคนเห็นว่าอืม
ด้านมืด
เยอะแยะไปถามเคนอีกหาเรื่องจริงเลย
อืม คือบังเอิญตอนเนี้ยสถานภาพของเรามันเปลี่ยนไปแล้วไงสภาพที่แบบว่ากำลังจะเอาเขามาเล่นละครเป็นนางเอกไงเวลาที่ผมพูดจาอะไรเขามันก็จะเปลี่ยนไปอีกโดยอัตโนมัติเลยอ่ะอยู่ผมก็จะรู้สึก
ร้ายร้ายอ่ะ
จริงผมก็จะรู้สึก
เคนเป็นธรรมชาติดีอย่าเฟกไม่เอา
มันมันไม่ได้มันเข้าไม่ได้แล้วไงตอนนี้รู้สึกว่าแบบเราต้อง
เขาเล่นอยู่แล้ว
เราต้องดูแลเขาไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันเปลี่ยนจะมาจะมาว่าเขาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ย้
ได
โอ้ยิ้มหน้าหน้าหน้าแบบเตรียมหน้าแบบกูเตรียมโดนหน้าแบบกูเตรียมโดน ผมว่าเขาทริคเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาจะจับได้ว่าแบบว่าวิธีพูดที่เขาจะสื่อสารกับคนคนนี้เขาต้องพูดอันแต่นี้ไม่ใช่ด้านมืดนะนี่คือข้อดีนะสมมุติเขาจะคุยกับผมเขารู้ว่าเขาจะดีลกับผมยังไงหรือว่าถ้าเขามีสิ่งที่เขาต้องการจากผมเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการเข้าหาผมที่มันอีกแบบนึงอ่ะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อื
ร้ายกาจอ่ะ
ม
เขาโน้มน้าวคนเก่งนะผมว่า
อันนี้ชมเนอะ
ชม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 
อืม
แล้วเคนคิดยังไงอ่ะเคนถึงมาเอาแอนไปเล่นเนี่ยมันเห็นอะไรเหรอเอาดิ
เออเออเรื่องใหม่นี้ใช่ไหม
เพราะว่าเคนกำลังล้อเลียนตัวเคนเองอยู่ไงคือมันเป็นเรื่องของเอ่อดาราที่เคยประสบความสำเร็จในยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไงเหมือนเขาคือซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่จะคู่กับเคนในยุคนั้นเนี่ยถ้าคนจะนึกถึงมากที่สุดมันก็ต้องเป็นแอนอยู่แล้วไง
อ่า
อืม
อ่ะคุณแอนรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ แอนบอกเขาว่าเคนคือเขาน่ารักนะเขาก็จะโทรมาถามว่าพอใจกับบทไหมโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามแบบบางทีก็พูดเพราะขึ้นมาก็เหมือนแอนคุยกับมนุษย์ที่ไหนอยู่วะกูไม่คุยไม่กินนะ
อืม
ผู้จัดผู้จัด
ไปพูดเพราะอ่ะเหมือนเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราจะอารมณ์ไหนเราก็แบบเคนไม่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงอ่ะแอนจะรับเพราะว่าแอนจะรับอยู่แล้วแอนอยากทำงานกับเคนแอนก็บอกกับเขาว่าไม่ต้องกังวล
โอ้โห
โอ้
อ
เราโชว์คืวาม
เอ็นดู
ม
ชัดเจนไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องมาถามเลยว่าบทเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าโอเคแต่พอคุยไปสักพักเขาก็อาจจะเหมือนกับแบบคงอยากรู้มุมมองบ้างว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้แอนสะดวกใจเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดที่แลกแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยก็พอคุยไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออเขามี passion เยอะมากอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออสนุกก็อยากทำงานกับเขาแล้วก็คงแปลกดีถ้าไปอยู่ในกองเขาแล้วก็ต้องฟังเขาเป็นคนบอกให้เราทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องเล่นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากลองของอะว่างั้นเถอะ
อืม
คือผมอ่ะไม่ได้คุยกับเขาในฐานะว่าเขาเป็นนักแสดงอย่างเดียวไงตอนเนี้ยคือเวลาที่คุยกันมันเหมือนกับว่าผมอ่ะนอกจากบอกไอเดียที่ตัวเองมีแล้วผมมาขอคำปรึกษาจากเขาด้วยผมรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในการคิดมันขึ้นมาด้วยไง
ก็มีบางอันที่แอนถามคำถามแบบงงๆใส่เขาเนี่ยนะคะแล้วเขาก็งงงแล้วก็แบบเออช่างช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจเล่นเล่นไปเคนสั่งอะไรก็ทำทำทำไปเหอะทำไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
แน่นอนเราเห็นทั้งคู่เป็นแบบว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่โอ้โหเป็นสิบสิบปีจนถึงวันนี้ต้องยอมรับความผูกพันเขาครับเป็นธรรมเนียมของรายการตีท้ายครัวนี่เลยฮะชุดเครื่องนอนคุณภาพดีที่อยู่คู่กับพวกเรามันยาวนานเหลือเกินเหมือนคู่ของคุณสองคนฮะ
อ่านี่เลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับหลับสนิทตลอดคืนมอบให้คุณเคนเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะคุณหนุ่มกรรชัยคุณเข้ามาแล้วคุณเข้ามาเลยดีกว่ากรรชัยกำเนิดพลอยอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ
นี่นี่เราเล่นอุ้มรักมาด้วยกันกี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบปีแล้วพี่โนม
สามสิบแล้วเหรอ
ไม่ถึง
สิบห้าประมาณเนี้ยสิบสี่
ประมาณประมาณ
ก็เท่ารายการเนี้ย ประมาณเท่ารายการเนี้ย
ปีประมาณนั้นน่ะ
ก็รายการนี้เกิดขึ้นได้เพราะคู่เราเนี่ยแหละ
เดี๋ยวจะชวนชวนพี่หนุ่มมามาเล่นละครด้วยนะพี่หนุ่ม
ได้สิ
ตอนนี้มีโอ๋คนเดียวอ่ะที่เล่นกลัวแล้วก็ยึกยักอะไรก็ไม่รู้ผมอ่ะเตโนเขาไปละ
เปล่านี่พี่ไปเล่นจริงเปล่า
เดี๋ยวผม
ว่างหรือเปล่าหรอ
ต่อไปพี่ต้องมานะใช่เดี๋ยวพี่ไม่ว่างอ่ะตอนนั้นอ่ะผมว่าง
โอ๊ยเอาความดัดจริตของหนุ่มมายิ่งกว่าอีกนะเคนอย่ามามั่วเลย พี่หนุ่มดัดจริต
คิดถึงนะแอนคิดถึงนะเคน
คิดถึงเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งที่รายการเลยพี่อยู่ที่นั่นแหละแล้วก็ไปเล่นให้เราที่นั่นพี่ไม่ต้องมา เราให้พี่มาพี่ก็ไม่ว่างหรอกเดี๋ยวเคนเขาบุกไปเอง
เออเออแอนพูดถูกแอนพูดถูก
อ้าววันนี้ขอบคุณก่อน
ปิดรายการขอบคุณคุณแอน ทองประสมมากๆที่เป็น guest พิเศษสำหรับเราฮะ
ขอบคุณคุณแอนขอบคุณคุณเคนครับ
ขอบคุณคุณเคนธีรเดชและครอบครัวของคุณเคนด้วย
ครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยฮะ
ใครเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
กลายเป็นแขกรับเชิญพิเศษแล้วเหรอ
และแน่นอน
เพิ่งเสร็จงาน
อ่ะคุณหนุ่มปิดรายการตีท้ายครัวหน่อยแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแล้วเนี่ย
ขอบคุณแอนกับเคนมากๆนะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามตีท้ายครัวนะครับไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้าเอ้ยไม่ใช่อังคารสิวันอาทิตย์หน้า
วันอาทิตย์
หน้านะครับ
เสาร์หน้า
เสาร์หน้าเอ้ยออกอาทิตย์
อาทิตย์อีผี เอาละครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้าดูช่องสามกดเลขสามสิบสามวันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากแอนขอบคุณมากแอน
โอ้แต่วันนี้เคนว่างแล้วมาออกรายการเนาะ
โอ้ยว่างดิพี่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านทุกวันเลยพี่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ